ตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะทำการรวมสมการก่อน เพื่อที่จะดูว่าปฏิกิริยานี้อันไหนเป็น สารเป็นคาโทดอันไหนเป็นอาโนดนะคะก็ดูอันนี้ก็มี Fe 3บวก Fe 3บวกอยู่ตรงนี้ ส่วน I มันอยู่ฝั่งขวาแสดงว่าเราต้องเอาอันนี้กับอันนี้แล้วล่ะ แต่ว่าข้างบนเนี่ย มีอิเล็กตรอนแค่1ตัวเห็นปะมี1ตัวแต่ข้างล่างมี2ตัว เราก็ต้องทำการดุลก่อน ก็โดยการคูณ2ให้กับสมการข้างบน ก็ใส่2เข้าไป เวลาใส่2แล้ว จากความรู้ม.ปลาย E 0ไม่เปลี่ยนนะ E 0คงที่เสมอไม่ว่าจะเอาตัวเลขอะไรคูณเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจับนี่คือสมการที่1อันนี้สมการที่2แล้วก็เอา1ลบ2ก็จะได้เป็น 2 Fe 3บวก บวกกับ 3I ลบ แล้วก็อยู่ที่สมดุลกับ 2 Fe 2บวก บวกกับ I 3เอ้ย โทษตรงนี้ผิด I 3มันก็ลบ I ตัวเดียวจะลบ3ได้ยังไง ก็คือเป็นอย่างนี้ก็เหมือนสมการข้างบนเรารู้แล้วเราเอา1ลบ2เพราะฉะนั้นเดลต้า E 0ของเซลล์ก็คือ ก็เอาเดลต้า E 0ตัวที่1ลบตัวที่2นี่แหละค่ะ ก็คือ 0.771 ลบด้วย 0.536 ก็คิดเลขออกมาได้ เป็นบวก 0.235 โวลต์แสดงว่าปฏิกิริยานี้เกิดได้เองไปในทิศไปข้างหน้า แต่ว่าพอเข้าสู่สมดุลแล้วมันก็ พอเข้าสู่สมดุลเนี่ย อย่าลืมนะอันนี้ E 0เซลล์เนี่ยคิดที่สภาวะมาตรฐานหมายความว่าเริ่มต้นพี่มีไอตัวนี้เข้มข้น1โมลาร์ตัวนี้เข้มข้น1โมลาร์1โมลาร์1โมลาร์หมด ปฏิกิริยาจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจนเข้าสู่สมดุล ที่สมดุลเดลต้า E เท่ากับ0จากสูตรเมื่อกี้ หายไปไหนอีกแล้ว สูตรนี้ log K เท่ากับ N เดี๋ยวได้ E 0ส่วน 0.0592 ก็แทนค่าเข้าไป log K N ในที่นี้คืออะไรคะ ดูตรงนี้เห็นไหม2อิเล็กตรอนถ่ายเท จากฝั่งนี้ไปให้ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น N ก็เป็น 2 ก็ log K เท่ากับ 2 คูณ เดลต้า E 0 คือ 0.235 หารด้วย 0.0592 ก็คิดเลขออกมา ได้เป็น0 ได้เป็น 7.94 7.939 ทีนี้เราก็เอา10ยกกำลังหาค่า K ออกมาก็จะได้เป็น 8.7 คูณ 10 ยกกำลัง 7 ก็จะหาค่าคงที่สมดุลตัวนี้ได้ ก็คือค่าคงที่สมดุลเยอะๆเนี่ยก็แปลว่า ไอ้เจ้าพวกผลิตภัณฑ์2ตัวนี้จะเกิดเยอะมาก ในขณะที่ไอ้2ตัวนี้ก็เหลือน้อย ก็เป็นไปตามที่เราคิดค่า E0 เซลล์ได้ค่ะว่า E0 เซลล์มันเป็นบวกก็แปลว่าปฏิกิริยามันเกิดไปข้างหน้าเยอะๆใช่ไหม มันก็เลยมันเกิดไปข้างหน้าได้ไงพอเกิดไปจนฝั่งนี้เยอะมากฝั่งนี้เหลือน้อยมันก็หยุดที่ค่าคงที่สมดุลของมันเท่านี้ นี่เวลาคิดตัวเลขพวกนี้อยากให้คิดให้ทศนิยมละเอียดนิดนึงเพราะว่า ดูจากการเปลี่ยนค่า log k ไปเป็น k เนี่ยมันต้องเอา10ยกกำลังก้อนนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าน้องแบบเขียนแค่ 7.9 แล้วเอา10ยกกำลัง 7.9 เนี่ย10กำลัง 7.9 กับ10ยกกำลัง 7.939 เนี่ย มันให้ผลแตกต่างกันเยอะพอสมควรทีเดียวอย่างเช่นอันนี้ได้ 8.7 อีกอันเดี๋ยวจะได้ประมาณ 7 กว่าๆเอง เพราะว่ามันเป็นยกกำลังผลมันจะมีสูงมากก็ พยายามคิดตัวเลขละเอียดละเอียดหน่อยละกัน ทีนี้นอกจากค่าคงที่สมดุลธรรมดาเราก็หาค่าคงที่สมดุลการละลายได้ด้วย ค่า KSP ก็เหมือนกัน ลองดูโจทย์เลยกันก็เหมือนกับหาค่าคงที่สมดุลเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ เอาสมการ2อันมาลบกันได้เลยเพราะอิเล็กตรอนมี1ตัวเท่ากัน ก็เอาอันที่1ลบอันที่2ก็จะได้เป็น AgCl เกิดเป็น Ag บวก บวก Cl ลบมันเป็นสมดุลใช่ไหมก็จะมีลูกศรไปกลับ ก็คือในการหาค่าคงที่สมดุลการละลายปกติเนี่ยก็คือเอาความเข้มข้นของ ตัวนี้คูณความเข้มข้นตัวนี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ตรงนี้ไม่ต้องทำการทดลองเพื่อหาความเข้มข้นเลยอาศัยค่า E0 จากตารางก็หาได้แล้วเหมือนเดิมสูตรเมื่อกี้ log K เท่ากับ N delta E0 ส่วน 0.0592 ทีนี้ delta E0 เป็นเท่าไหร่ แทนค่าไปเลยแล้วกัน N เป็น 1 ใช่ไหมเพราะว่ามีอิเล็กตรอนถ่ายเทตัวเดียวก็เป็น 1 delta E 0ก็คือเอาอันที่ 1 ลบอันที่ 2 0.22 ลบ 0.80 ส่วน 0.0592 เนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า delta E 0ในปฏิกิริยาเนี่ยมีค่าติดลบถูกไหมคะ ค่าเป็นลบ 0.58 เพราะว่าอะไรปกติ ถ้าเกิดว่าพี่มีไอ้เจ้าตัวเนี้ยเข้มข้น1โมลาร์1โมลาร์พี่ถามว่าปฏิกิริยามันจะไปข้างหน้าไหม ปกติ AgCl มันตกตะกอนใช่ไหมปฏิกิริยามันต้องเกิดย้อนกลับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ค่า E 0ติดลบถูกแล้ว เราก็ทำการคำนวณออกมา ได้เป็นลบ 9.80 เพราะฉะนั้นค่า K ค่าคงที่สมดุลการละลาย KSP ใส่ว่าเป็น KSP ด้วยแล้วกัน ก็จะเท่ากับเอา 10 ยกกำลังลบ 9.80 ก็จะเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10ก็จะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าค่า delta E 0เป็นลบเนี่ย ค่า KSP มันจะน้อยกว่า 1 เพราะว่า delta E 0ตรงนี้เป็นลบ ค่าออกมาเป็นลบ 10 ยกกำลังติดลบ ก็ต้องน้อยกว่า 1 ก็คือปฏิกิริยาส่วนใหญ่จะเกิดย้อนกลับไม่เกิดไปข้างหน้า เรื่องของ Nernst equation หลักๆ มันก็มีแค่นี้นะคะ ก็คือที่เหลือก็ไปประยุกต์กันเอาเองแล้วกัน อันนี้ก็คือสอนแค่ concept เพราะว่าพี่ว่าน้องก็ต้อง รู้จักแบบอ่านหนังสือกันด้วยตัวเอง